เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์นะคะ ลิงก์ในการเขียนโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์นะคะ จากที่คุณครูส่งลิงก์ไปให้ในห้องเรียนแล้วนะคะ เมื่อคลิกลิงก์นะคะ นักเรียนก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนะคะ หน้าจอเว็บไซต์ หรือว่าหน้าต่างเว็บไซต์ของ scratch dot mit dot edu นะคะ เป็นเว็บไซต์ทางการศึกษานะคะ ซึ่ง ออกแบบมาเพื่อให้มีการเขียนโปรแกรม Scratch แบบออนไลน์นะคะ บนเว็บไซต์นะคะ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถเขียนผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์เสร็จนะคะ เข้าหน้าจอเว็บไซต์นี้แล้วนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ในส่วนของ ปุ่มนะคะที่ เขียนว่า start creating นะคะ start creating นะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนที่คลิกลิงก์แล้วก็ทำกับโทรศัพท์มือถือนะคะ หน้าจอมันอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะะคลิกเข้าไปนะคะ รอนิดนึงนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เว็บไซต์มันรันไปนะคะ อ่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ถึงหน้าจอเว็บไซต์ หน้าจอโปรแกรม Scratch นะคะ สังเกตว่า ลักษณะ นะคะของโปรแกรมนะคะแบบออนไลน์ก็จะเหมือนกับแบบที่ ออฟไลน์นะคะออฟไลน์ก็คือเราดาวน์โหลดโปรแกรมมาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะคะ เราสามารถเขียนโปรแกรมได้โดยที่ว่าไม่ต้อง เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ นั่นคือเรียกว่าการเขียนแบบออฟไลน์นะคะแต่ในที่นี้นะคะเราใช้โปรแกรมแบบออนไลน์นะคะ เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในการเชื่อมต่อเว็บไซต์นะคะที่ให้บริการในการเขียนออนไลน์นี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตว่าจะมีหน้าต่างนะคะที่มีแถบ แถบเป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นวิดีโอแนะนำนะคะ นักเรียนกดสามารถกดปิดได้เลยนะคะ กดปิดนะคะอ่ะ สำหรับ นักเรียนที่ใช้โทรศัพท์ในการเขียนโปรแกรมนะคะ ในการย่อขยายหน้าจอนะคะ นักเรียนจะต้องใช้นิ้วมาย่อขยายตรงแถบสีน้ำเงินด้านบน ใช้นิ้วย่อขยายตรงแถบสีน้ำเงินด้านบนที่เมาส์ครูชี้อยู่นะคะ จะต้องมาย่อขยายตรงส่วนนี้เท่านั้นนะคะ นักเรียนไม่สามารถมาย่อขยายตรงส่วนอื่นนะคะ ถ้าส่วนอื่นนักเรียนไปย่อขยายมันจะไม่ขยายให้นะคะ นักเรียนอาจจะเห็นหน้าจอแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านี้นะคะ กับโทรศัพท์มือถือนะคะ นักเรียนจะต้องย่อขยายตรงส่วนส่วนของแถบสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ ครูย้ำแล้วนะ นะคะ อ่ะ ต่อไป นะคะ เรามาดูนะคะ อ่า นี่คือสิ่งที่เรานะคะ ได้เขียนไว้แล้วนะคะ อ่า นะคะ เรามาทำการเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ สำหรับของใครนะคะ ที่โปรแกรมตรงนี้นะคะ คำสั่งโปรแกรมเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ให้นักเรียนเลือกที่ลูกโลกนะคะ ลูกโลกตรงนี้นะคะ เลือกเปลี่ยนภาษานะคะ เป็นภาษาไทย เลื่อน เลื่อน scroll bar ตรงนี้นะ เลื่อน scroll bar มานะคะ จะเจอคำว่าไทยนะคะ ให้เลือกภาษาไทยนะคะ มันก็จะขึ้น เป็นบล็อกคำสั่งนะคะ เป็นเมนูภาษาไทยนะคะ อ่ะ ต่อไปมาเลยค่ะ เราเริ่มเลยนะคะ เริ่มเขียนโปรแกรมเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลือกที่เหตุการณ์นะคะ แล้วก็เลือกเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะ อ่า เมื่อคลิกธงเขียวนั่นเองนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ อ่า นักเรียนชั้นป ห้า นะคะ ก็ เคยเรียนเคยเล่น Scratch มาแล้วในตอนป สี่ นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาทบทวนนิดนึงนะคะ เมื่อคลิกธงเขียวนะคะ ครูอยากจะให้ นักเรียนใส่คำว่าใส่ชื่อของนักเรียนด้วยนะคะ โดยไปที่รูปลักษณ์นะคะ ไปที่หมวดของบล็อกคำสั่งรูปลักษณ์นะคะ แล้วใช้บล็อกคำสั่งพูดสวัสดี สอง วินาทีนะคะ ซึ่งคำว่าสวัสดีตรงนี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นชื่อนามสกุลของนักเรียน นะคะ ย้ำว่าเขียนเป็นชื่อนามสกุลของนักเรียน ย้ำว่าของนักเรียนนะคะ ไม่ต้องมาเขียนตามตัวอย่างของครูนะ อ่า ครูให้เป็น ห้า วิแล้วกัน ห้า วิได้นานหน่อยนะคะ พูดให้ตัวละครพูดนะคะคำว่า พูดชื่อของนักเรียนนะคะ เป็นเวลา ห้า วินะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ จากนั้นในโปรแกรมของเรานะคะ เมื่อตะกี้ที่เราพูดถึงนะคะ มีตัวแปรคำว่าตัวแปรคะแนนเต็ม และก็ตัวแปรคะแนนสอบ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องมีการสร้างตัวแปรนะคะ สร้างตัวแปร ไปที่หมวดคำสั่งตัวแปรนะคะ สีส้มนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งตัวแปร จากนั้นคลิกสร้างตัวแปร นี่นะคะ สร้างตัวแปร อ่ะ พิมพ์ตัวแปรคะแนนเต็ม นะคะ มันจะมีสองตัวแปรใช่ไหมคะ ตัวแปรคะแนนเต็ม อ่า มาแล้ว สร้างตัวแปรนะคะ คะแนนเต็มก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ต่อไปอีกตัวแปรหนึ่งก็คือตัวแปรคะแนนสอบ นะคะ อ่า ตกลง อ่ะมีตัวแปรคะแนนเต็มและตัวแปรคะแนนสอบนะคะ จากนั้นให้รับค่าใช่ไหมคะให้ตัวให้ตัวละครถามนะถามก็ต้องไปที่ตรวจจับ นะคะตรวจจับนะคะนี่ดูที่เมาส์ของครูนะคะตรวจจับ ลากคำสั่งถาม นะคะถามว่าคุณชื่ออะไรและรอนะคะตรงนี้คุณชื่ออะไรสามารถเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนว่า คะแนน เต็ม คือ นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวตัวละครนะคะ ทำการถามถามว่าคะแนนเต็มคืออะไรนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ใช้ป้อนนะคะจากนั้นไปที่ ตัวแปรนะคะหมวดตัวแปรนะคะลากบล็อกคำสั่งตั้งค่าคะแนนเต็มให้เป็นตรงนี้เราจะ ใส่ คำตอบนะคะไปที่ตรวจจับนะคะไปที่ตรวจจับอีกทีนึงนะคะแล้วก็จะแสดงจะเห็นเป็น บล็อกคำสั่งคำตอบนะคะก็ลากมาวางในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตั้งค่า คะแนนเต็มให้เป็นคำตอบนะคะคำตอบในที่นี้ก็คือคำตอบที่ผู้ใช้ทำการป้อนเข้าไปนั่นเองนะคะหลังจากที่ตัวละครถามคะแนนเต็มคืออะไรนะคะและรอให้ผู้ใช้ป้อนค่าคำตอบนั้นแล้วจัดเก็บคำตอบนั้นไปใน ไปไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่าคะแนนเต็มนะคะ จากนั้นถามอีกค่ะ ถามถามอะไรล่ะ ถามว่าคะแนนสอบที่ได้อะคืออะไร คือเท่าไหร่นะคะคะแนนสอบ คือ แล้วก็มาตั้งค่าอีกค่ะมาที่หมวดตัวแปรตั้งค่าอ่าทีนี้ ตรงนี้เราจะไม่เก็บในคะแนนเต็มแล้วนะคะเราจะเก็บในตัวแปรที่ชื่อคะแนนสอบนะคะ คะแนนสอบแล้วก็ไปตรวจจับ นะคะเอาคำตอบมาวางตึงเข้าไปนะคะ คำถามนะคะตัวละครถาม ว่าคะแนนสอบคืออะไรคะแนนสอบคือเท่าไหร่นะคะแล้วก็รอรอให้ผู้ใช้ป้อนคำตอบ นะคะป้อนคำตอบที่เป็นคะแนนสอบนะคะป้อนคะแนนลงไปเก็บในคะแนนสอบนะคะจากนั้นมาดูตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบไปที่ ควบคุมนะคะไปที่หมวดของควบคุมนะคะจากนั้นให้เลือก ถ้าแล้วมิฉะนั้นหรือ if then else นั่นเองนะคะจากที่ครูได้อธิบายไป ในวิดีโอข้างต้นนะคะ if then else นะคะทีนี้ ในส่วนของการตรวจสอบตรงนี้ค่ะเงื่อนไขตรงนี้ค่ะ นะเงื่อนไขก็คือคะแนนสอบถ้าคะแนนสอบมากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบใช่ไหมคะถ้าคะแนนสอบมากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบ จะแสดง ตัวละครจะพูดว่าผ่าน แสดงว่าตรงนี้ตัวละครจะพูดว่าผ่านและตัวนี้คือตัวละครจะพูดว่าไม่ผ่าน นะคะ ถ้าคะแนนสอบมากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบแล้วจะแสดงว่าผ่านนะคะฉะนั้นมาดูเงื่อนไขกันนะคะ เงื่อนไขตรงที่นี้มาที่ตัวดำเนินการค่ะสีฟ้าสีเขียวนะคะ หมวดคำสั่งตัวดำเนินการนะคะอ่า จะต้องใช้ บล็อกคำสั่งหรือเข้ามานะคะ หรือ นะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นคะแนนสอบมากกว่า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ คะแนนสอบมากกว่า ห้าสิบ หรือคะแนนสอบ เท่ากับ ห้าสิบ ถึงจะผ่านใช่ไหมคะ อ่า เรามาดู เงื่อนไขมันจะมีตัวดำเนินการซ้อนอยู่นะคะ ตรงนี้นะ มากกว่า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่า มากกว่า ห้าสิบ อ่ะ กับเท่ากับ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูตรงนี้เราก็จะต้องเอาตัวแปรของคะแนนสอบมาใส่ใช่ไหมคะ คะแนนสอบมากกว่า ห้าสิบ หรือคะแนนสอบเท่ากับ ห้าสิบ ถึงจะผ่าน อ่า ทีนี้มาดูตัวแปรใส่ตัวแปร คะแนนสอบเข้าไปนะคะ ลากคะแนนสอบเข้าไป อ่า ทีนี้ก็เอามาวางเลยค่ะ ตึง ตึง นี่คือเงื่อนไข นะคะ อ่า แล้วก็มาวางในช่องเงื่อนไขเลย อ่า นะ นี่ นี่ก็คือเงื่อนไขที่เรา ตรวจสอบนะคะ คะแนนสอบมากกว่า ห้าสิบ หรือคะแนนสอบเท่ากับ ห้าสิบ ถึงจะผ่านถูกไหมคะ อ่า ทีนี้ถ้าผ่าน จะให้ตัวละครนะคะ จะให้ตัวละครพูดว่าผ่านถูกไหมคะ พูดต้องไปที่รูปลักษณ์นะคะ รูปลักษณ์ พูด พูดว่าอะไร พูดว่าผ่าน และถ้าไม่ผ่านก็ต้องพูดว่า ไม่ผ่าน นะคะ ไม่ผ่าน อ่ะ ทีนี้มาดู นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มากดธงเขียวเพื่อที่ทำทำการเช็คนะคะ ทำการเช็คโปรแกรมว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า อ่ะ กดธงเขียวค่ะ อ่ะ ตัวละครบอกชื่อ นะคะ ชื่อของตัวเอง ชื่อของนักเรียนนะคะ เป็นเวลา ห้า วิ จากนั้นตัวละครถามว่าคะแนนเต็มคืออะไร คะแนนเต็มคือ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ จากโจทย์ก็คือ หนึ่งร้อย แน่นอน นะคะ เพราะว่าถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ถึงจะผ่านนะคะ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย อ่ะ พิมพ์ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูก ตึง คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย จะเก็บ หนึ่งร้อย ที่เราป้อนตะกี้อะค่ะ เป็นคำตอบ จะเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อคะแนนเต็ม นะคะ จากนั้นตัวละครก็ถามต่อว่าคะแนนสอบคือ คะแนนสอบ อ่ะ สมมุติเราได้เท่าไหร่ดี ได้ แปดสิบ อ่ะ พิมพ์ แปดสิบ แปดสิบ ถือว่าผ่านอยู่แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูว่าเราเขียนโปรแกรมถูกหรือเปล่านะคะ แปดสิบ กดเครื่องหมายถูก ตึง แปดสิบ จะเข้าไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อคะแนนสอบนะคะ แล้วก็จะแสดงผลว่าผ่าน นะคะ นี่คือการเขียนโปรแกรมที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วเราต้องมาทำการตรวจสอบนะคะ อ่ะ เอาใหม่ละกัน ตรวจสอบอีกที อ่ะ คลิกใหม่นะคะ เมื่อกี้เราป้อน แปดสิบ ไปแล้วนะ อ่ะ เด็กชายมานะมีบุญ คะแนนเต็มคือ หนึ่งร้อย เท่าเดิม นะคะ อ่ะ กดเครื่องหมายถูก คะแนนสอบ อ่ะ เราให้น้อยกว่า ห้าสิบ สิ สี่สิบ อ่าป้อน สี่สิบ เข้าไป คะแนนสอบ สี่สิบ ตึง สี่สิบ จะเก็บไว้ในคะแนนสอบ แล้วก็จะแสดงผลว่าไม่ผ่านนะคะ อ่ะ มีอีกกรณีหนึ่งค่ะ กรณีที่คะแนนสอบเราได้เท่ากับ ห้าสิบ ล่ะ ถ้าเท่ากับ ห้าสิบ นะ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย เท่ากับ คะแนนสอบเท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ จะผ่านหรือไม่ผ่านคะ ผ่านหรือไม่ผ่านคะ มาดูที่เงื่อนไขถูกไหมคะ เขาบอกว่าถ้าคะแนนสอบมากกว่า ห้าสิบ หรือคะแนนสอบเท่ากับ ห้าสิบ ก็จะผ่านนะคะ อ่า เรามาดูว่าโปรแกรมเราเขียนถูกไหมนะ ถ้า ห้าสิบ มันจะต้องแสดงผลว่าผ่านนะ อ่ะ คลิกเครื่องหมายถูก ตึง คะแนนสอบ ห้าสิบ ผ่าน นะคะ เมื่อเราตรวจสอบอย่างนี้ถูกแล้ว แสดงผลลัพธ์ โปรแกรมแสดงผลลัพธ์ถูกต้องแล้ว แสดงว่าเราเขียนโปรแกรมถูกต้องนั่นเองนะคะ เมื่อเรียนเขียนโปรแกรมแบบนี้แล้วนะ เรียนต้องเขียนแบบนี้เลยนะคะ นะ เขียนตามโจทย์นี้นะคะ อ่า แล้วก็ ให้นักเรียนทำการแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอในส่วนของให้เห็นโปรแกรมทั้งหมดที่นักเรียนเขียนนะคะ แล้วก็เห็นชื่อนักเรียนด้วยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ ส่ง นะคะ ไปในไลน์ห้องเรียนของนักเรียนเองนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นงานในการเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์ในวันนี้นะคะ